สวัสดีท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในสายงานผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และท่านที่มีความสนใจจะเพิ่มเติม ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ โดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นนะครับ นั่นคือพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมล่าสุดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปอ่านทำความเข้าใจในเฉพาะมาตรา สิบสาม นะครับ มาตรา สิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด รายละเอียดและบทบัญญัตินะครับจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ให้ทุกท่านไปรับชมรับฟังพร้อมกันนะครับ มาตรา สิบสาม คณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีอำนาจหน้าที่กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลในองค์การบริหารส่วนจังหวัดในเรื่องต่อไปนี้นะครับ มีทั้งหมด ห้า อนุมาตราหรือ ห้า วงเล็บด้วยกันนะครับ หรือ ห้า อำนาจหน้าที่ด้วยกัน ได้แก่วงเล็บหนึ่ง กำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามที่มีความจำเป็นเฉพาะสำหรับข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นนะครับ วงเล็บสอง กำหนดจำนวนและอัตราตำแหน่ง อัตราเงินเดือน และวิธีการจ่ายเงินเดือน และประโยชน์ตอบแทนอื่นสำหรับข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ วงเล็บสาม กำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการคัดเลือก การบรรจุและแต่งตั้ง การย้าย การโอน การรับโอน การเลื่อนระดับ การเลื่อนขั้นเงินเดือน การสอบสวน การลงโทษทางวินัย การให้ออกจากราชการ การอุทธรณ์ และการร้องทุกข์ วงเล็บสี่ กำหนดระเบียบเกี่ยวกับการบริหารและการปฏิบัติงานของข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด วงเล็บห้า กำกับดูแลตรวจสอบ แนะนำและชี้แจง ส่งเสริมและพัฒนาความรู้แก่ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ครับซึ่งโดยสรุปแล้วนะครับใน ห้า อนุมาตราหรือ ห้า วงเล็บนั้นนะครับ ก็เริ่มแต่หน้าที่ในการกำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามที่มีความจำเป็นสำหรับเฉพาะนะครับสำหรับข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ แล้วก็กำหนดจำนวนและอัตราตำแหน่งนะครับ อัตราเงินเดือนและวิธีการจ่ายเงินเดือน และประโยชน์ตอบแทนอื่นนะครับสำหรับข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็กำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการคัดเลือกนะครับ การบรรจุแต่งตั้งการย้ายการโอน การรับโอน การเลื่อนระดับ การเลื่อนขั้นเงินเดือน การสอบสวน และการลงโทษทางวินัย การให้ออกจากราชการ การอุทธรณ์และการลงทุกข์นะครับ รวมทั้งการกำหนดระเบียบเกี่ยวกับการบริหาร และการปฏิบัติงานของข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็กำกับดูแลตรวจสอบแนะนำและชี้แจงส่งเสริมและพัฒนาความรู้ แก่ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ซึ่งทั้งหมด ห้า อนุ มาตราหรือ ห้า วงเล็บนั้นนะครับ การดำเนินการทั้งหมด ตามวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บห้านั้นจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการกลาง ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เรียกว่ากรอบกลางอบจนะครับ ครับตามที่ผมได้นำเรียนนะครับให้ท่านได้ทราบในเรื่องของอำนาจหน้าที่ ของคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ซึ่งเป็นคนละส่วนกับ คณะกรรมการกลางนะครับข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งสูงกว่านะครับ ถ้าพูดถึงคณะกรรมการกลางข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้น จะสูงกว่าคณะกรรมการ ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ซึ่ง การดำเนินการตามวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บห้านั้นจะต้องได้รับความเห็นชอบนะครับจากคณะกรรมการกลาง ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าตามที่ผมได้นำเรียนในรายละเอียดนะครับ อ่านทำความเข้าใจนั้น ในเรื่องอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับถึงท่านจะเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วก็ถือว่าถ้าเปิดมาเจอคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าเป็นการทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ ขอให้ท่านโชคดีในการสอบสอบได้ทุกคนนะครับ สำเร็จในการสอบไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ